ภายใต้ข้ออ้างแบบแผ่นเสียงแบบอะไรนะ แบบที่เขาพูดอย่างเงี้ยตลอดมานะเขาอ้างอย่างนี้ตลอดมาตั้งแต่สมัยเศรษฐาทวีสินเขาบอกเป็นการสร้างอนาคตใหม่ค่ะเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจค่ะสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจค่ะอันนี้เลยค่ะที่เดียนไปนะคะมันจะขยายตลาดค่ะไปเพิ่มพูน ค่าสินค้าให้ดีขึ้นให้พี่น้องสามารถส่งสินค้าไปขายในต่างประเทศค่ะที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ดิฉันคิดขึ้นมานะคะ นะไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬานะคะนะด้านอาหารด้านท่องเที่ยว ต้องเห็นด้วยกับดิฉันนะคะวันนี้มา EC สหภาพยุโรปนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นตลาดสำคัญของประเทศไทยของสินค้าไทยละค่ะ <laughs> ผมฟังแล้วขำตลกแดกจริงๆขำครับ ขำจริงๆขำจริงๆครับ ฉะนั้นไปกรุงลอนดอนเนี่ย ไปเมื่อเช้าไม่ใช่ไปเมื่อคืน ไปเมื่อตอนเช้านี่แหละ ตอนที่ผมนั่งพูดเนี่ยเขากำลังขึ้นเครื่องบินอยู่ นะ ตอน 7:30 น.นะ ผมพูดตอนตี 5ใช่ไหมตอนนี้เขาอยู่สนามบินแล้ว นะเขาจะขึ้นเครื่องบิน 7:30 น.แล้วเขาบอกว่าวันนี้ ทันทีที่เดินทางถึงกรุงลอนดอน เขาก็มีหมายกำหนดการจะไปเป็นพิธีเปิดสัญลักษณ์ไทยซีเล็ก โฉมใหม่ภายในงานก็จะจัดแสดงสินค้าไทย ศิลปะวัฒนธรรมไทยการนวดแผนไทยการแสดงมวยไทย ถามว่ามีประโยชน์ไหม มันมีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะเราพูดด้วยความเป็นธรรม แต่มันคุ้มกันไหม กับเงินที่ส่งต้องเสียไป 200-300 ล้าน มันคุ้มกันไหม ฉะนั้นสินค้าไทยที่จะส่งออกต่างประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ข้าวหอมมะลิ มันเป็นยังไงไหนรายงานให้พี่น้องทั้งหลายฟังหน่อยสิ มันขายสู้เวียดนามได้ไหม มันมีโอกาสที่จะเปิดตลาดให้มันดีกว่านี้ได้ไหม มันสามารถจะหาเอเย่นที่เซ็นสัญญา ให้ประชาชนไทยได้เห็นไหม ให้เห็นชัดๆไหมว่าคุณมาคราวนี้ สามารถเซ็นสัญญาขายข้าวได้กี่ตัน ขายผลไม้ได้กี่กิโล ขายอะไรได้บ้าง ที่จะนำพาให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ได้เอาเงินเข้าประเทศได้ มันยังไม่มีเป็นรูปธรรมเลย ยังไม่มีเลย ที่เห็นเป็นรูปธรรมที่คนเขาสงสัยก็คือ ที่จำเป็นต้องไป จำเป็นต้องไปเพราะพ่อหรือเปล่า ที่พ่อเตรียมหนีไปฮ่องกง มันก็ไม่ได้เล็กไปไปเขมรก็อยู่ไม่ได้ เพราะเมืองมันเมืองไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่จำเป็นต้องไปเพราะต้องอาศัยพาสปอร์ตเขมรพาสปอร์ตของเขาเนี่ยโดนศาลยึดไว้แล้ว ฉะนั้นมันใกล้เข้ามาแล้ววันที่13มิถุนายนที่ศาลจะไต่สวนไอ้คดีชั้น14ฉะนั้นจำเป็นต้องหาที่อยู่ใหม่ให้พ่อหรือเปล่าตามที่คนไปอังกฤษ เพราะทรัพย์สลิงคารเนี่ยคุณอยู่ในอังกฤษเป็นหมื่นหมื่นล้าน ไม่ว่าจะเป็น อพาร์ตเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ทั้งของคุณยิ่งลักษณ์ทั้งของคุณทักษิณและของคุณแพทองธารเองหรือญาติพี่น้องทั้งตระกูลไปซื้อบ้านไว้คนละหลัง ไปซื้อบ้านไว้ มันมีทรัพย์สินมากมาย คุณทักษิณเคยไปอยู่ที่นั่นนาน ตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็อยู่ที่นั่น ฉะนั้น มันก็เป็นการโจทย์ขานว่า คุณทักษิณอยู่ดูไบ ส่วนใหญ่จะอยู่ดูไบทำไมมาที่ลอนดอนไม่ได้มาอังกฤษไม่ได้ เพราะอังกฤษไม่เข้าหรือเปล่าซึ่งเขาลือกันอย่างนี้ ผมเองก็ไม่เชื่อ แต่เมื่อพูดกันมากๆเข้ามากๆเข้าและทักษิณอีไม่ได้กลับไปลอนดอนไปอังกฤษเลยก็ทำให้ผมชักจะเชื่อ ว่าคงมีอะไรที่เข้าประเทศนี้ไม่ได้ ก็เป็นเหตุที่จะทำให้ลูกสาวซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีไทย นะ ได้มีโอกาสเข้าไปคุย แต่ถ้าไปในบุคคลธรรมดาเนี่ยคงจะคุยยาก แต่ไปในฐานะผู้นำไทยเนี่ยโอกาสคุยมันมีมากที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ของเขา นี่ก็คือการไขความให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังว่า วันนี้ คุณอิงนายกรัฐมนตรีบินด่วน เคลียร์ แม้วหลบอังกฤษ จะเท็จจริงแค่ไหน ซอกแซกไปดูกัน เพียงแต่ว่าสงสัยเท่านั้นแหละครับ ผมเป็นคนขี้สงสัยขี้สงสัยจริงๆทำไมมันต้องมาตอนนี้ทำไมต้องบินด่วนตอนนี้ ทำไมต้องยอมเสียเงิน เสียเงินมากมายก่ายกอง หลายร้อยล้านบาท เพียงเพื่อ ที่จะไปโปรโมทสินค้าไทยแล้วโปรโมทแล้วมันขายได้ไหมไหนลองทำสัญญามา ลองทำสัญญากับบริษัทที่สั่งซื้อที่เป็นเอเจนซี่ ในลอนดอนใน EC ในสหภาพยุโรปมาสัก5บริษัท10บริษัทสิว่าเขาสั่งซื้อข้าว หอมมะลิไปเท่าไหร่สั่งซื้อผักสั่งซื้อผลไม้ไทยทุเรียนเงาะมังคุดไปเท่าไหร่ ไม่มีวี่แววเลย ไม่มีวี่แววเลย ความทุกข์ของประชาชนคุณได้รับการดูแลเท่าไหร่ยังไง ยังไม่ได้รับการดูแลเลย ฉะนั้นวันนี้ความทุกข์ของประชาชนที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ มันหนักหนาสาหัส มันหนักหนาสาหัสไหนจะปุ๋ยเคมีที่ขึ้นราคาอีก ตันหนึ่งไอ้กระสอบเนี่ยขึ้นอีกหลายร้อยหลายร้อยบาทนะ พี่น้องอยู่ไม่ได้ แตงโมมีที่ไหนกิโลละบาท ขายไม่ได้ก็โยนทิ้งไปให้ลิงมันกิน มะม่วงไปโยนให้หมากินลิงกิน มันไม่เคยเกิดขึ้นในสมัยไหนเกิดขึ้นในสมัย